สวัสดีค่ะโฟกัสค่ะแล้วก็ฟิล์มแล้วก็พ่อนะคะทุกคน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
วันนี้นะคะเราจะมาเล่น Roblox กัน
เย้
วันนี้นะคะทุกคนเรานะคะจะมาเล่นด่าน obby กันค่ะทุกคนซึ่งด่าน obby นะคะโฟกัสบอกเลยนะคะว่าไม่ธรรมดาค่ะพ่อ
เพราะว่า
เพราะว่ามันใส่ไข่ด้วยนะครับ
ใช่ครับกลายเป็นแบบว่าแบบพิเศษใส่ไข่
ใช่ เอ้ยไม่ใช่
แฮ
นี่
<laughs>
รู้ไหมคะทุกคนพิเศษตรงไหนนี่ค่ะ
โฟกัสงง เป็นไงครับ
เรากลายเป็น dog ค่ะพ่อ
กลายเป็นหมา เราเหมือนกันด้วย
คือโฟกัสมองไม่ฟิล์มอะไม่ใช่ไม่ใช่หมาเลยนะคะพ่อโฟกัสมองไม่ฟิล์มเป็นโต๊ะอะ
เป็นไรครับ เดี๋ยวนะ
<laughs>
พี่พิมพ์ใส่สร้อยข้างบนลอยๆอยู่ข้างบนนั่นไง
ใช่
ของโฟกัสใส่กระเป๋าเอ้ยของโฟกัสไม่ใช่กระเป๋าอันนี้ที่จูงที่จูง
เหรอ
พี่มองกัดเป็นไอ้ที่เตารีดอะที่ลองเตารีดรีดผ้า
โอ้โห
ไม่ใช่หมาเลย
เป็นโต๊ะรีดผ้าเหรอโฟกัสอะ
<laughs> ว่านั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะทุกคนคือด่านนี้มีทั้งหมดสามสิบด่านค่ะ
เหยียบหัว
โอ้ก็จะดูแปลกๆนะเพื่อน
ใช่ค่ะมาตรงนี้เริ่มเลยค่ะทุกคนแล้วพี่มาเหยียบหัวโฟกัสทำไมเนี่ย
เดินไปสิ
อ่านี่เนี่ยค่ะตรงแรกก็จะเป็นนี่เลยโอ้โห
ทำไมก็คือมันแตกต่างยังไง
ก็ไม่ได้แตกต่างกันเขาก็ให้เดินผ่านแค่นี้แหละพี่ฟิล์ม
เอ้า
กันรู้ได้ไง
อันนี้อะไรคะเนี่ยเลือกเหรออ้าว
มันจะดูงงๆหน่อยเนี่ยนะ
เอ๊ะหรือมันเหยียบได้ทุกอันอ้าวเหยียบได้ทุกอันนะหุ้ยลาวาลอยฟ้าเราห้ามกระโดด
มันอยู่ในทุกอันแหละ
อ่ะแล้วเราไปไงมุดเหรอ
อุ้ยพอเราเข้าไปในลาวาแล้วตัวเรากลายเป็นสีแดงหมดเลยอ่ะ
มันสีไงสีจากนี้
อ๋อ
อันนี้คืออะไร
โดนก็คือตายใช่ไหม เอ๊ะแบบนี้มันแปลกๆเพราะว่ามันตัวมันแบบ
อุ้ย
เนี่ยแล้วบอกว่าเอ้ยพวกเรากลายเป็นโต๊ะนี่น่าเชื่อถือว่ะนะ
ว่าเหมือนหมา
<laughs> กลายเป็นหมา
เฮ้ยพี่ปีเปลี่ยนโฟกัส
โอ้ย
สุนัข
อ่ะ
การจะเปลี่ยนฟิล์มมาดูดิดูดิทุกคนดูดิ
อุ้ยอันนี้เป็น
เอาโดนตูดพี่บี
ใช่โอเค
อืมอุ้ยนี่ก็เป็นทางตรงไปเลยนะคะ
โอ้ยนานด้วย เฮ้ย
อุ้ยอันนี้คืออะไรคะเนี่ยเดี๋ยวเราไปพิมพ์ก่อนดีกว่าพี่พิมพ์มาแล้ว
ลองไป
บักบ้า บัก มาอันนี้คือ
เฮ้ย ใครเคยเล่นด่านนี้ลองพิมพ์มาบอกพวกเราหน่อยสิว่าเป็นไงบ้างสนุกกันไหมนะ
ใช่ อ้าวเกิดนานด้วย
พอเห็นว่ามีคนเล่นด่านนี้เยอะมากเลยโฟกัส
ตัวเราอย่าอย่าอย่า
เนี่ยอย่า เอาพี่บีพี่บีแกล้งแหว่งทางเดินโฟกัสไปแล้วนะ
เอ้ยไปโดน
โดนเบียดด้วยโฟกัส
อะไรมองอะไร
โดนพี่บีเบียดด้วยอ่ะโอ้โห
อู้ อุ้ยนี่เป็นลาวา อุ้ยตอนแรกโฟกัสนึกว่าขนมไม้เนี่ย
โอ้ย
เออคนแกล้งโดนตัวแตกไปแล้ว
โดนเอง
โอ้ยพี่นี้อันนี้ยากอันนี้ยาก
อุ้ย จะแกล้งโฟกัสนะครับแต่ว่าโดนเอง
นั่นโฟกัสขอไปก่อนละกันนะเพราะโฟกัสกลัวพี่ฟิล์มแกล้ง
อันนี้เหมือนแบบว่าเรากำลังนั่งดูละครสัตว์เลยนะ
เออใช่
สวนสัตว์แต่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 แต
แต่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 เอ้ยเบียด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 เออเจ็บเจ็บเจ็บ
่ ไอ้ดันนี่ฟิล์มโดนละวาเลย โอ้นี่เราเล่นซูโม่กันอยู่นะ
ไปดีกว่า
ไปแล้วพี่ฟิล์มหนีแล้ว โอ้โหรอดมันได้นะลาวาจาก
เอ้ยเอ้ย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เอ้ย
เฮ้ยมี
เอ้ยรอด
ไม่ได้กดกระโดดเลยทุกคน
ตอนตอนที่กระโดดขึ้นเนี่ยชนนะโตปิวเลยนะ
จุกู้ save save อุ้ย
จะ จะเบียดพี่ฟิล์มต้องไม่เบียดตอนที่พี่ฟิล์มกระโดดอ่ะ
ไปดีกว่า
อ้า
อ้า โอ้
โอ้
อะไรครับเนี่ย
อะไรครับเนี่ยด่านยังปั่นเลยทุกคน
อะไรอ่ะ
อืม อ้าว
วายวายวาย
ข้างในเป็นอะไรเนี่ย
เฮ้ยนี่คือไฟฟ้า นี่นี่เขาจะช็อตเราเหรอเนี่ย
ไฟฟ้า ใช่ไฟฟ้าเพราะมันเป็นสีฟ้า
ใช่เหรอ ใช่
ใช่ก็ถูก
ไฟฟ้าใช่จริงๆ
เหมือน อ๋อ มีคุ ฮะ
ตาย
รู้สึกมีเพื่อนที่ตามหลังเรามา
เอาตัวแตกแล้วพี่ฟิล์มหัวโล้นไปแล้ว
โอ้ย
ไม่ใช่แค่เพื่อนนะครับผมผมก็แตกเหมือนกัน
อ้าว เฮ้ย อ้าวทำไมเพื่อนคนเดียวเขาล่องหนแบบเนี้ย
โคตรเท่เลยเพื่อน
เฮ้ย
ดูดิ <laughs> ไปดีกว่า
โหนี่แบบไม่ชินตาเลยนะเพื่อนๆเอาแล้วเอาแล้วพี่ฟิล์มเดินตามหลังมาก็ต้องเดินไปอ้าโดนเบียดด้วย
ก็ รอดเฮ้ยพ่อเห็นอะไรข้างหน้าไหม
อะไรอะ
นั่นคือ
โอ้ยมันลื่นมันลื่นนะมันลื่น
นั่นคือ reference ที่เรากลายเป็นหมานี่ใช่ไหมเนี่ย
ใช่อุ้ย
หน้าไม้ปั่นเลย
พ่อว่าเขากำลังใส่อะไรอยู่คะเนี่ย
ใส่เสื้อ
ถุงเท้าถุงมือถึงถุงอะไร
น่าจะเป็นแขนเสื้อ
แขนเสื้อนะ
อ๋อใช่ใช่
อุ้ยแบบใครชอบหมาก็แบบว่า
อืม
มาเราเป็นหมาได้นะครับ
แล้วต้องขึ้นมาได้
อะไรครับเนี่ย
อุ้ยอุ้ย
เอ้ยอุ้ยเมื่อกี้เกือบขึ้นได้แล้วพี่ฟิล์ม
อะไรอะไร
เมื่อกี้เราต่อตัวกระโดดได้สูงนะพี่มิม
อืมเฮ้ยพี่ฟิล์มสีเหมือนพี่ฟิล์มเลยจุด
นะ
save อะ
เออเนี่ยกลมกลืนเอ้ยใช่เลย
โอ้จนไม่เราเฮ้ยพ่อเราจะถึงเส้นชัยแล้วค่ะ
ก็คือผม ผมคิดว่ามัน
อ๋อ
มันกระโดดยากนิดนึงเพราะแบบตัวมันยาวด้วย
เอ้ยเบียดกัน
ก็คือไม่มีอะไรมากแต่เนี้ยก็คือเรากลายเป็นหมาใช่ไหม ว้าว
โอ้ยด่านนี้แคบแล้วนะ โอ้ดูคนข้างหน้ากระโดด บ่อยมาก
โอ้คือด่านนี้เหมือนเขารวมลาวาครับพ่อ อุ้ย
ด่านนี้นี่มันเป็นด่านสำหรับ ฝึกมารยาทสุนัขแน่ๆเลย
ตัวโฟกัสปิว
เอาไว้เอาไปประกวดประกวดสุนัขไง
ใช่แบบว่า
เฮ้ยเพื่อนแกล้งเพื่อนแกล้ง
เอ้
เฮ้ย
ยเอ้ย
ขอบคุณเฮ้ยเพื่อนทำให้เราผ่าน ขอบคุณมากเพื่อน
ชนโฟกัสจนผ่านด่านมาได้นะ
เหมือนเขาจะแกล้งเราหรือเปล่า ปั๊บ
โดดไม่มองเห็นเรามองมองไม่เห็นเราก็ได้
เมื่อกี้พี่จะแกล้งโฟกัสแต่พี่ตายเอง
ป้าไม่ได้แกล้งโฟกัส
เฮ้ยพี่พี่พี่เดินได้แป๊บหนึ่ง
เออ ตายเออ
โอ้ย
ผมไม่ด่านดูง่ายๆนะแต่
โอ้ย ผมเซียนผมเซียน
แต่บางบางจุดก็แบบว่า
easy เครื่องโคตรหรูเลยอะเอาจริง
ต้องระวังนะ
อะไรนะพี่ฟิล์ม
เครื่องโคตรหรูอะ
เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออแตกไปเพื่อน
นี่
น่าน่ารักมากค่ะน้องหมาน่ารักมาก อือหือ
นี่เหยียบหัวพี่มาแล้ว
แล้วก็ไปกันต่อเลยนะคะอุ้ยทำไมเพื่อนทำกันนะเฮ้ยเพื่อนโอ้โห เฮ้ยจะถึงเส้นชัยแล้วทุกคน
ใช่เหรอโห
เฮ้ยเป็นเพื่อนเราเหร ให้เส้นชัยด้วย
อ่าไปดีกว่า
โอ้นี่แบบว่าด่านสำหรับคนรัก
รักหมา
เจ้าหมาน้อย
นี่นี่โดนอย่างเซียนไม่รอโฟกัส
อ๋อโดดไปเลย
อ่ะ โฟกัส
ไปเลย
ใครเดินฉันใจก่อน เอาวินโดย
ผมคิดว่าตัวผมมันมีปัญหา ผมตายอย่างเงี้ยทุกคน
อ้าวโฟกัสถึง
เย
เจอแล้วเหรอ
เฮ้ยข้าตรงนี้มีอะไรให้ใส่ด้วยอ้า
้
อย่างวะ
หมาล่วงจากฟ้า
ฮะ
สุนัขล่วงจากฟ้า
อะไรครับเนี่ยเกมจบแล้วเหรอ
จบแล้ว
โอ้ my god
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
คือเรากลายเป็นแค่แบบเอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมีหัวหมาใส่ด้วยพี่ฟิล์ม
นี่ดิมันถึงจะเข้ากัน
นี่สินะ
เบอร์ เฮ้ยนี่นี่เดี๋ยวเราไปป่วนเพื่อนกันดีกว่าจุกรู
What อ่ะใส่ให้หมดเลยแล้วกันอันนี้คืออะไร
เฮ้ยบอกว่าเราไปแกล้งเพื่อนกันดีกว่า
แกล้งได้เหรอ
มีคนอยู่เหรอ
เฮ้ยนี่สองคนเลยสองคนเลย
เอ้ยแกล้งได้
เฮ้ยมาเด้
toxic ครับ toxic จังหวะนี้
แกล้งเพื่อน เธอกำลังนึกหนืดนึกหนืดอยู่เลย เอาแกล้งเพื่อนไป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 
โอ้โห
ก็เป็นไงบ้างคะเพื่อนๆกับแบบ obby ในวันนี้นะคะ ใครนะคะที่อยากเล่นแบบป่วนๆอะไรแบบนี้นะคะ เดี๋ยวนะคะจะทิ้งลิงก์แบบไว้ให้ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะคะทุกคน
ใช่ครับผมมันแบบที่รู้สึกว่าปั่นดีนะ
ใช่ค่ะ
มันกลายเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้แล้วก็ obby อ่ะ
อืม
เออเฮ้ยแต่โฟกัสดูไปดูมาหน้าเราก็เหมือนบูโบเหมือนกันนะ
<laughs> หน้าเหมือนโบโบอะ
อ่ะสกิมีพวกเราสามคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ
อะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีครับบ๊ายบาย